สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับแม่ตุ๊กตาพาฝัน เอ็ดม่วนๆค่ะ เอาวิกผมมาเสิร์ฟปักดอกไม้เนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นอยู่เด้อค่ะ พามากินกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือน อันเบิ่งสาวน้อยหัน พันหัว <laughs> พันหัวเอ่ยค่ะ มาบ่เป็นเตือนเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าทำอะไรเพราะว่า <laughs> เอยก็เลยบอกว่าเอยตุ๊กตาก็เลยบอกว่า พามากินกาแฟปักดอกไม้ <laughs> เพิ่นก็หัวหัวค่ะ ทำตลกตลกเนาะ มาค่ะ กาแฟด้วยจ้ะเด้อกาแฟกับ โอ้ มาค่ะ อากาศหนาวอยู่เนาะจ้ะเนาะอากาศเย็นอยู่ ลมเย็นๆค่ะอู้ มา กินกาแฟสักคนลืมเอาผ้า ลืมเอาอันผ้าพันคอออกมาเนาะค่ะเนาะอ้าวบ่ไปดอกค่ะ แป๊บหนึ่ง ลุกไปลุกมาแล้วมันน่าหุนหวยกันเนาะ อัน สบายดีกันหมดทุกคนบ่ค่ะอันเพื่อนๆก็ได้ มามานั่งกินอันจิบกาแฟกับตุ๊กตาผาฝันอยู่สวนหลังเฮือนเด้อจ้ะเด้อกับมื้อที่ว่ามื้อนี้มันเป็น มันเป็นครึ้มๆอากาศลดเด้อค่ะ อากาศเย็น ก็จากนี้ไปทั้งอาทิตย์เพิ่นบอกสิอากาศสิลดลง โอ้ dankjewel schat โอ้ยหลานสาวไปเอาอัน หลานสาวไปเอาผ้าอันพันคอมาเหอะ ขอบใจจ้า จะเข้ากล้องกับยายไหม ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ โอ้ก็น่ารักเด้เนาะค่ะเนาะเอ้ยก็บ่ได้ใส่เพิ่นเด้อค่ะ สงสัยเพิ่นได้ยินเอ้ยเว้า ว่าเพิ่นใส่เสื้อเอ้ยเลยเออมานั่งแล้วสินะอะฮะเว้าไปเต็กพามาฮูบกาแฟก่อนแม่ค่ะ เอาน้องเข้ากล้องด้วยไหม เอามาโชว์สิ มาสวัสดีพี่เขาหน่อยสิ มาเร็ว ไม่เอา เอาตัวเองไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนี่ น้องน้องก็ไม่เอาเข้าเหรอ ไม่เอาเข้า โอเค เอาตุ๊กตามาเข้ากล้องนำอยู่ไม่เอาเพิ่นบอกอ่ะไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเนาะ เอ้ยตุ๊กตาเพราะว่ามันแดดก็น่ะออกอยู่เด้ค่ะ แดดอยู่นำก้อนเมฆใหญ่พุดๆอันออกอัน แสดงว่าข้างบนเนาะค่ะเนาะข้างบนทางอากาศเพิ่นสิเป็นแสอันสดชื่นแบบว่าเพราะว่าแต่ว่าทางนั้น เพิ่นบ่พ้นก้อนเมฆใหญ่ค่ะ บ่พ้นก้อนเมฆใหญ่มันก็เลยเป็นแบบสีเทาๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นอากาศเย็นอยู่เออก็นึกว่าหยังบ่เย็นปานนี้นะคะอยากหนาวอยู่เด้อค่ะ อ่ะก็บ่เป็นตัวเนาะค่ะเนาะพามากินกาแฟแล้วก็ คุยกันจักหน่อยให้มันหมดถ้วยแล้วก็จั่งเข้าไปว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนเช้าอยู่เด้อจ้ะเด้อ กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วดูสิ
Oh, wow.
Ja
Daar binnen.
Ja je hebt een uh, horloge กี่โมง
Mm.
เพิ่นได้นาฬิกาอันข้อมือใหม่ก็เลยถามเพิ่น จักโมงแล้วอีหล่ะ
Aha.
อ่าฮะ
Jij kan niet naar
ยายก็มีแต่ยายก็อยากจะถามคนสวยว่ามันกี่นาฬิกาแล้วนี่กี่โมง
Kwart voor tien.
โอ้ Dankjewel schat ขอบคุณค่ะเพิ่นบอกว่า อันอีกสิบห้านาทีหั้นสิบโมงเช้า <laughs> เพิ่นบอกว่านาฬิกามีคือบ่ถามเฮาซั่นเพิ่นน่ะ <laughs> ก็พายินเนาะค่ะคุยกันม่วนๆอย่างมื้อนี้มื้อนี้เอื้อยก็ยังบ่ได้ออกไปก็เลยเด้อค่ะจนฮอดบ่ายสองโมงครึ่งพู้นน่ะ ก็บอกหลานน้อยเพิ่นล่ะค่ะถ้าเพิ่นอยากยินข้างนอกก็เฮ็ดเสื้อเสื้อหนาๆ มาออกยินข้างนอกเพราะว่าบ่ได้ออกไปก็เลยมื้อนี้หั้น เพิ่นน่ะมาส่งของค่ะตั้งแต่อัน สิบโมงครึ่งฮอดบ่ายสองโมงครึ่งแฟนเอื้อยเพิ่นก็บอกมาเรียบร้อยแล้วโตอย่าไปก็เลยเด้อเพิ่นบอกเพราะว่า ของเพิ่นสิมาส่งมันสิเป็นกล่องใหญ่ค่ะของที่น่ะไปนำเรือดอกค่ะ เอื้อยก็เลยท่าเลยบ่ได้ไปก็เลยค่ะ คิดว่าอันข้าพันมาส่งของเรียบร้อยแล้วแกน่ะไปซื้ออัน พวกโยเกิร์ตพวกอันอันเนี้ยค่ะมาไว้พอดีมันหมด ก็เลยบ่ได้ออกไปก็เลยอันท่าซะก่อน โยเกิร์ตพวกกล้วยเนาะค่ะเนาะผลไม้อันจัก สองสาม ชนิดเอ่ยว่าน่ะไปเอาอยู่นำซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะก็ย่างไปอันเกื้อๆนี่บ่ได้ไกลปานใด เฮ็ดม่วนๆเนาะจ้ะเนาะพากินกาแฟนำค่ะเสื้อวิกอัน สีดำด้วยค่ะเนี่ย ก็เลยอันท่าก่อนค่ะท่าเพิ่นมาส่งของ โอ้ อันนี้มันอากาศเย็นค่ะ เอื้อยน่ะเข้าเรือนก่อนเด้อมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เอื้อยบ่ได้นั่งหึงดอก มันน่ะเป็นไข้เด้อค่ะแบบนี้ อะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อัน เอาดื่มมามันหมดซะก่อน จะเข้ากล้องไหม <laughs> มาแอบอยู่ข้างหลังนี่ <laughs> น่ะว่าหนาวก็พันหนาวเนาะค่ะ บัดลมมานี่พันเป็นอากาศ น่ะว่าพอดีก็พันพอดีเนาะค่ะเนาะ จักตะเหลือเนาะคนเฮานี่เนาะ อะ ส่ำนี้ค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว อันกับมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ อันบรรยากาศ บรรยากาศก็สดใสอยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่มีแดดแค่นั้น เพราะว่าแดดเพิ่นยังบ่พ้นก้อนเมฆใหญ่เนาะ กาแฟก็หมดถ้วยกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันแล้วนะจ๊ะเด้อ เอื้อยก็มีแต่อวยพรให้ทุกบ้านมีความสุขค่ะ แฮปปี้กับสิ่งที่ตัวเองทำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายกันค่ะ อันมาสวัสดีกันค่ะ มาเบิ่งเอื้อยกินกาแฟให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันหรือลางคนก็มานั่งนั่งกินกาแฟนำกันว่างั้นเถอะปะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ